สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ นี่ก็สับปะรดเพิ่งมาถึงครับ เอ่อขอบคุณคุณพี่ พรทิพย์ศรีธรรมกุลนะครับ ที่ มอบสับปะรดให้ช้างหนึ่งปิกอัพนะครับสองเชือกนะครับอันนี้ก็ ลงให้พังแก้วตาคุณยายแก้วตากับพังกำไลทองนะครับ ที่สวน หมู่บ้านชาวเขาครับ เพราะว่า พังแก้วตากับกำไลทอง มีสองเชือกครับ แล้วก็ ไม่มีสับปะรดกินนะครับ เพราะว่าไม่มีรถไปเข็นมาเหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่า มีแต่สามล้อพ่วงครับคันนี้ครับ ก็เลยไม่มีสับปะรดให้น้องช้างกินครับผม ก็เลย พอดีทางท่านอาจารย์ดรชยานันท์ครับ ผมท่านได้ เอ่อ คุยกับผมว่า คุณพี่พรทิพย์ศรีธรรมกุล มอบสับปะรดมาหนึ่งคันครับ ผมจะ ให้ผมลงให้ช้างตัวไหนดี ผมก็เลยคิดว่าจะได้ให้ ลงให้ยายแก้วตากับกำไลทองครับ ให้กับ สองเชือกนี้ครับ เพราะว่า คุณพี่ พรทิพย์ศรีธรรมกุลก็อยากทำบุญกับช้างนะครับ เพราะว่า คุณพี่จะอยู่ไกลครับอยู่ที่ จังหวัดยะลานะครับ ไกลมากแต่ก็คุณพี่รักช้างสงสารช้างครับ เพราะช่วงนี้ก็ ช้างก็ลำบากครับตกงานครับ ผมก็เลยช่วยเหลือ สับปะรดมาหนึ่งคันรถครับ ผม ก็ได้ก็เลยได้เอาลงให้กับคุณยายแก้วตากับ กำไลทองนะครับ หนึ่งคันรถต่อสองเชือกครับผม ยังไงก็ขอบคุณคุณพี่พรทิพย์ศรีธรรมกุลมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ ชยานันท์นะครับ กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ เอ่อได้ ร่วมทำบุญครั้งนี้ครับกับ คุณยายแก้วตาครับ กับ พังกำไลทองครับอีกหนึ่งเชือกคุณยายแก้วตาก็อายุ หกสิบปีแล้วครับ แต่ก็กำไลทองก็สี่สิบปีครับ ผมก็สองเชือกนี้ก็ได้ รับความช่วยเหลือจากคุณพี่พรทิพย์นะครับ ศรีธรรมกุลนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์ดรชยานันท์ด้วยครับผม กราบขอบพระคุณคุณพี่พรทิพย์ศรีธรรมกุลนะครับ ที่อยู่จังหวัดยะลานะครับ ไกลมากครับ ก็ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆครับผม ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ นี่ก็เป็น พังกำไลทองนะครับ อายุ สี่สิบ ปีครับ นี่ครับ พังกำไลทอง อายุ สี่สิบ ปีครับผม ก็ ตัวจะเล็กๆ อ้วนๆหน่อยนะครับ นี่ครับ หางก็ไม่ค่อย หางไม่มีครับ หางด้วนครับผม เป็นช้างมาจาก ทางภาคเหนือครับผม ก็เจ้าของช้างกำไลทองมีช้างอยู่สองเชือกครับ มีกำไลทองกับยายแก้วตา มีอยู่สองเชือกครับผม ก็ ช่วงโควิดนี้ก็ลำบากหน่อยครับ เพราะว่า สับปะรดก็ไม่ค่อยจะมีให้ช้างกินนะครับ ก็ ช้างสองเชือกก็ถือว่ากินเยอะเหมือนกันครับผม พอดีก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี คุณพี่พรทิพย์ศรีธรรมกุลครับ ที่อยู่จังหวัดยะลา คุณพี่ได้รักช้างได้อยากทำบุญกับน้องช้างครับผม ก็เลยมอบคะแนนมา ให้ซื้อสับปะรดให้น้องช้างครับผม ก็หนึ่งปิกอัพต่อ สองเชือกครับ ก็ได้กิน ให้น้องช้างได้กินไปก่อนครับ ได้ เอ่อ กินได้หลายวันเหมือนกันครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพราะสองเชือกก็ เราจะตัดหญ้าเสริมด้วยครับ ตัดหญ้าให้กินด้วยอะไรด้วยครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ที่ข้างหลังนะ เป็นเขียวๆเป็นหญ้าปลูกไว้ครับ นี่ก็ หญ้าเออสับปะรดสวยมากครับ สับปะรดเพิ่งมาลงนี่สวยมาก กอใหญ่ต้นใหญ่ด้วยครับผม น้องช้างก็ได้กินสับปะรด ได้ความช่วยเหลือจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่อยู่จากจังหวัดยะลาครับ อยู่ไกลมาก แต่คุณพี่ก็อยากทำบุญกับช้าง เอ็นดูสงสารช้างครับ เพราะช้างช่วงนี้ก็ตกงาน ทุกที่ครับ ช้างลำบากมากครับช่วงนี้ เพราะว่าตกงานกันเยอะครับผม ก็กราบขอบพระคุณ คุณพี่พรทิพย์ศรีธรรมกุลมากๆนะครับ นี่ก็คุณยายแก้วตาครับผม คุณยายแก้วตาดูครับ เอาโซ่ขึ้นไว้บนคอ เอาขึ้นเองนะครับนี่ครับ คุณยายแก้วตาเล่นเล่น ตอนเย็นๆครับเล่นเอง นี่ครับ อายุหกสิบปีแล้วครับ คุณยายแก้วตาครับ แก่มากแล้วครับ แต่ว่าร่างกายก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ครับ เพราะว่าฟัน แสดงว่าฟันยังแข็งแรงมากครับผม คุณยายแก้วตา ฟันยังดีทุกซี่ครับ เพราะว่ายังไม่ได้หลุดสักซี่เลยครับ ก็ถือว่าฟันของคุณยายแข็งแรงมาก แสดงว่าแปรงฟันทุกวันครับผม นี่ก็อีกหนึ่งเชือกครับ จะอยู่คู่กันกับ กำไลทองครับ เพราะว่าเจ้าของเขามีอยู่สองเชือกครับ มีกำไลทองกับคุณยายแก้วตาครับ อายุหกสิบปีครับ แก่มากแล้วครับ เป็นช้างอายุเยอะ เอาโซ่ขึ้นหลังทำไมยาย ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากๆครับผม ครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ก็ วันนี้ก็น้องใหม่ก็ มีอาการเยอะกว่าเมื่อวานครับ เพราะว่า น้องเขา เอ่อ เต้านมเขาคัดแรงครับ แล้วก็ทีนี้น้องก็เอามือไปบีบไป ไปดูดเต้านมของเขาเองครับ เพราะว่าน้องเขาเต้านมเขาคัดแรงมากครับ แล้วก็ เขาก็เอามือเขาไป เล่นไปจับ แสดงว่าน้องใกล้จะคลอดแล้วครับ เพราะว่า เต้านมเขาคัดแรงแล้วครับ เพราะว่าเขาเจ็บ เจ็บมาก วันนี้สังเกตดูแล้วก็คงจะอีกไม่กี่วันก็คงจะเจ็บท้องแน่ๆแหละครับ เจ็บท้องคลอดแน่นอนครับ เพราะว่า วันนี้ก็มีพี่ๆจากสวนนงนุชมา มาหาแล้วก็มาดูแล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วครับ ให้ ดูอาการก่อน เพราะว่า น้อง คงจะคลอดเดือนนี้แน่นอนครับ เพราะว่าพี่ๆเข้ามาวันนี้เขาบอกว่า ท้องลงมากแล้ว แล้วก็เต้านมก็ลง เต้านมก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็เขา น้องใหม่เขาเริ่มเล่นบีบบีบเต้านมเขาเองนะครับ เพราะว่า เขาเจ็บมากครับ เต้านมเขาคัด ก็แสดงว่าน้องจะใกล้กำหนดคลอดเร็วๆนี้แหละครับ ก็ไม่ค่อยได้ให้กินอาหารเยอะนะครับ เพราะว่า น้องเขาก็ไม่ค่อยโยกไม่ค่อยอะไรหรอกครับ เพราะว่าบางทีเขาก็เริ่มตึงตึงข้างหน้าเนี่ยครับ เวลาเขายืนเขาจะยืนอย่างนี้ครับ เพราะว่าเต้านมเขาจะ คัดแรงนะครับ ทีนี้เขาก็จะเจ็บ พอเมื่อกี้นี่ผมเอามามัดเขาจะเอามือไปแล้วก็ไปดูด ดูดจับเต้านมเขาผมเลยคิดว่าน้องก็เจ็บเต้านมมากแล้ว แสดงว่าคงจะอีกไม่กี่วันก็ ถึงกำหนดคลอดแน่นอนครับ เพราะว่าพี่ๆจากสวนนงนุชมาดูก็ บอกไว้ว่าต้องตื่นมาดูกลางค่ำกลางคืนบ้าง ตื่นมาดูบ่อยๆครับ เพราะว่าน้องใกล้คลอดแล้ว คงจะไม่กี่วันนี้แหละครับ เพราะว่าพี่ๆเขาบอกไว้ ก็ วันนี้ก็ ดูอาการไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าหนึ่งคือแปลกกว่าทุกวัน เต้านมน้องก็ตึงขึ้นเยอะ แล้วก็น้องเขาเจ็บเต้านมด้วยครับ เขา เล่นครับ เอามือมาจับมาอะไรอย่างนี้แสดงว่าน้องเขาปวดมาก ก็เลย สังเกตอาการดูแล้วก็คงจะไม่นานเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่มาจากสวนนงนุชครับ ก็มาเยี่ยมมาหามาดู มามาดูให้แล้วก็ มาให้ความรู้ว่า ควรสังเกตอะไรบ้างนี้ครับ พอ พี่ๆมาแล้วก็ มีควานไก่ของพลายเบิร์ดด้วยก็แนะนำหลายๆอย่าง ก็รู้แล้วครับว่าเออดูอาการแล้วน้องคงจะ เร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่า เต้านมเขาตึงมากครับ เวลาจับเข้าไปจะแน่น แล้วก็ มีมีร้อนๆหน่อยเพราะว่าน้องเขา ผมสังเกตมาสองวันแล้วว่าน้องเขายืนแบบทางขาหน้าครับ แสดงว่า เออ เขาปวดเต้านมเขามากครับ ก็เลยคงจะไม่นานเท่าไหร่ครับ แล้วก็ จะจะคลอดเดือนนี้แน่นอนครับ เพราะว่าสังเกตมาสามวันติดๆกันแล้วแปลกมากครับผม ก็รอแค่ว่าน้องเขาจะ ปวดแรงวันไหนแค่นั้นเองครับ ถ้าปวดแรงวันไหนก็แสดงว่าโอเคครับ ท้องไอจะคลอดแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ รอแค่ว่าน้องเขาจะปวดแรงวันไหนแค่นั้นครับผม เพราะเต้านมก็ คัดมากครับ ใหญ่ตึงมากเลยครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ